วันนี้ณพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายผู้นำเยาวชนคนราชภัฏครั้งที่ 1 ซึ่งที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกับมูลนิธิไทยยั่งยืน ดำเนินโครงการพิเศษสำหรับผู้นำนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง ระหว่างวันที่ 15-19 พฤษภาคม 2567 โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการรวม 376 คน ประกอบด้วย นายกสภานักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และนายกสโมสรทุกคณะ จากกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ประจำปีการศึกษา 2567 โครงการค่ายผู้นำเยาวชนคนราชภัฏครั้งที่ 1 หรือราชภัฏ Young Leadership Program 2024 มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษา และเครือข่ายผู้นำนักศึกษาทุกระดับ ทั้งระดับองค์การนักศึกษา และระดับคณะ เสริมหนุนภาวะผู้นำ พัฒนาบุคลิกภาพ ความฉลาดทางอารมณ์ การใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ และการบริหารจัดการคน รวมทั้งการศึกษาเรียนรู้แนวทางการดำเนินโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตลอดจนปลูกฝังอัตลักษณ์ และความภาคภูมิใจในความเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สร้างพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน ตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏ